สวัสดีจ้า พบกันในกลยุทธ์สร้างผู้ติดตามใน TikTok วันนี้ Day 6 แล้วจ้ะแม่จ๋า ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ค่ะใน Day 6 นี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการนำคลิปวิดีโอจากข้างนอกค่ะที่เราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาอัปโหลดลงใน TikTok นะคะ ซึ่งแอปที่แม่วันจะแนะนำเป็นแอปที่แม่วันใช้ถนัดแล้วกันเนาะนั่นก็คือ KineMaster นะคะ แล้วก็ ถ่ายจากกล้องของตัวแอปที่เป็นเหมยตูนะคะ แล้วก็อาจจะมาใส่ลูกเล่นในของแอป B612 นะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดู KineMaster ก่อนนะจ๊ะ
แล้วเราก็ไปที่บวกค่ะ แล้วก็ไปที่9:16จ้ะ เลือกคลิปวิดีโอที่เราได้ทำการอัดหน้าจอไปเรียบร้อยแล้ว หรือว่าที่เราอัดคลิปเอาไว้แล้วก็ได้นะคะ โอเคแม่วันเลือกมา1อัน แล้วก็ติ๊กถูกด้านบนค่ะลูก เสร็จแล้วค่ะ ให้ไปคลิกที่ตัวโปรเจกต์ของเราค่ะ มันจะขึ้นเป็นสีเหลืองนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปที่ความเร็วเลยค่ะ ให้เป็น 1.2 ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียงเราเป็นเป็ดนะคะ ให้บอกว่าระดับเสียงให้ขีดไปทางด้านนี้ให้เป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้ไปคลิกที่ตัว คลิปวิดีโอของเราให้เป็นสีเหลืองอีกรอบนึง แล้วก็ไปที่ เสียงค่ะ เอาขึ้นเลยจ้า เพราะว่าเวลาที่เราเร่งความเร็วอะค่ะ เสียงมันจะเบาเนาะแล้วก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ทีนี้เลื่อนคลิกด้านซ้ายล่างนี้นะคะ ให้ไปด้านหน้านะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าย้ายไปยังจุดเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มฟังเสียงได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่วันขออนุญาตเบาเสียงนิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะรบกวนเสียงที่ ทีนี้ค่ะให้เราลอง play ดูนะคะ
เพื่อนๆรู้ยัง
เพื่อนๆรู้ยังใช่ไหม
เพื่อนๆรู้ยัง
พอเราฟังเสียงตรงไหนค่ะ เราก็คลิกตรงนั้น แล้วก็ใช้อันนี้ค่ะ ตัดได้เลยปึ๊บเราไปต่อได้เลยจ้ะ
เพื่อนๆรู้ยัง TikTok มีสติกเกอร์ใหม่มาให้เล่นอีกแล้วนะ
แล้วก็หยุดแม่วันจำได้ว่าอันนี้แม่วันพูดผิดนะคะ อันไหนพูดผิดแล้วก็หยุดค่ะ เพื่อทำการตัด แล้วก็คลิกวิ่งต่อ
ไปที่บวกเลย แล้วก็ไป
เดี๋ยวนะคะ
แล้วนะ ไปที่บวกเลย
ไปที่บวกเลยแล้วก็หยุดได้เลยค่ะ หยุดก็คือให้เป็นสีเหลืองแล้วก็ใช้กรรไกรตัดกลางค่ะปึ๊บ แล้วก็ติ๊กถูก เวลาทำอะไรก็คือติ๊กถูกคือรับคำสั่งนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ไปที่60วิ
แล้วก็ไปที่60วิ
แล้วก็ไปที่6
แล้วก็เลื่อนไปนะคะ เราก็คลิกอีกแล้วก็ใช้กรรไกรตัดไปทางด้านซ้ายของโปรเจกต์เห็นไหมคะ มันก็ตัดให้ง่ายมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปต่อ
ไปที่60วิ ไปที่บวกเลย แล้วก็ไปที่ นะ
จบ stop แล้วก็ตัดท้าย เรียบร้อยที่นี้ค่ะ เสียงเอฟเฟกต์เป็นเสียงหนึ่งที่ทำให้คลิปของเราไม่น่าเบื่อ แล้วก็เสียงของ TikTok ที่เป็นเสียงเพลงช่วงแรกๆยังไม่ต้องใช้นะคะลูก อย่างที่แม่วันบอกว่าแผ่นเสียงที่ออกมาต้องเป็นเสียงเราล้วนๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะใส่เอฟเฟกต์หรือดนตรีประกอบก็ใส่ในนี้ได้เลยนะคะ แต่จริงๆดนตรีประกอบมันจะแบบประมาณว่าแอปนี้ใช้ไม่ได้กับแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มนี้ใช้ไม่ได้กับแพลตฟอร์มนี้ ถ้ามันมีปัญหามากเราก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะช่วงแรกเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวลูกนะเดี๋ยวฟังนะว่าเราควรจะใส่เอฟเฟกต์อะไรเดี๋ยวแม่วันใส่ให้เป็นตัวอย่างนะ ใน KineMaster มีเอฟเฟกต์ให้ค่ะ
เพื่อนๆรู้ยัง TikTok มีสติกเกอร์ใหม่มาให้เล่นอีกแล้วนะ
เข้าไปที่ Audio ค่ะ แล้วก็ไปที่เสียงเอฟเฟกต์ KineMaster จะมีเสียงเอฟเฟกต์ให้เราเยอะมากค่ะ แล้วมันก็จะไปคำว่าว้าว ว้าวนะคะปึ๊บ แล้วก็เบาเสียงลง เสียงเอฟเฟกต์นะคะสักประมาณ 30-40 เนี่ยกำลังพอดี
ไปที่บวกเลย อัปโหลดวิดีโอ
เนี่ยตรงอัปโหลดวิดีโอเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่า ให้ไปที่ layer ค่ะ แล้วก็ไปรูปสติกเกอร์รูปหัวใจเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปเลือกคำว่าสติกเกอร์ชี้เมาส์ แล้วก็ไปตัวชี้สีเขียวเนี่ยค่ะ ที่แม่วันใช้บ่อยๆอะค่ะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ย ติ๊กถูกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมาจาก KineMaster หมดเลย คลิกบวกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ
ไปที่บวกเลย อัปโหลดวิดีโอ
โอเค ทีนี้ค่ะ ให้เราลากตัวนี้ค่ะไปยาวๆเลย เพราะเราจะมีตัวมือสีเขียวเนี่ยไปทุกงานนะคะ ลูก ลากไปยาวๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะทำการตัดเป็นช่วงๆ
ไปที่บวกเลย อัปโหลดวิดี
ทีนี้การตัดของมันจะสัมพันธ์กันกับตรงนี้ หนูก็ไปคลิกที่ตัวคลิกเมาส์ให้เป็นสีเหลืองนะลูกนะ แล้วก็ไปกรรไกรแล้วก็ตัดกลางได้เลยค่ะ ปึ๊บ
อัปโหลดวิดีโอ
แล้วก็ไปคลิกที่ตัวมันค่ะ อยากจะให้มันไปอยู่ตรงไหน อัปโหลดวิดีโอ ทีนี้ค่ะ ตรงระหว่างที่มันมีตัวคลิกอะค่ะ เราสามารถใส่เสียงได้นะไปที่ Audio ค่ะ แล้วก็ไปที่เสียงเอฟเฟกต์ค่ะ แล้วก็ไปคำว่าคลิกค่ะ จะมีเสียงให้คลิกอะค่ะเนี้ย น่ารักดี แม่วันชอบใช้นะคะ ใครอยากจะลองใช้ดูก็สามารถใช้ได้นะ หรือว่าแม่มันเยอะเกินไปหนูทำไม่ไหวก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เอาที่เราสบายใจเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ก็กดปุ่ม Export ตรงนี้เลย นี่นะจ๊ะ ลูกศรชี้ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็คำว่า Export ก็ Export งานของเราก็จะดำเนินการเรียบร้อย